ใหม่นะก็คือ รอบนี้ก็คือได้ buff อันไหนก็คือจะ buff อันนั้นเลยนะครับ buff ลุง ที่ไม่ใช่ buff ปีก ปุ๊บ จุ่มอู้ อู้เขามีข้อต่อข้อต่อข้อต่อเหมือนเกมพวกไอ้นี่เลยอะมิมิกอะ เออ ก็เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น เดี๋ยวจะดู stat กันก่อนนะก็คือ stat นะครับเป็นทางด้าน O บวกเนาะแล้วก็ cooldown นะครับถึงวิ่งเนี่ยจะเป็น O ลบนะว่าคิกไหมอ่ะ เฮ้ย เอ้า และออกไงแค่นั้นแหละ ตัวดีๆทุกคนต้องหา 0.1 นะครับทุกคน เจ้าผมเจ้าผมแต่วงกว้างมากนะครับผมมองว่าโอ้โหสวย วงสวยมาก เฮ้ยนี่ไงโอ้โหเป็นไงโกเห็นไหมชัดนี่ดีที่เอาบับดูมาเห็นชัดเลย
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ID RoV และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ID ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ID X Skin มีทั้ง ID เน้นตัวละคร และมี ID ปืน7หรือว่า ID เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ID ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเคครับผมสวัสดีครับก็อยู่ผม Time Noi แล้วก็วันนี้อยู่ในแบบ Anime RangersX นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวทางด้านของยูระนะครับผมหรือว่าชื่ออะไรสักอย่างนะครับในบีเทมอนะเนาะก็ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับบีเทมอนะก็ สำหรับตัวนี้นะครับคือผมสุ่ม buff กลาง stream ไปแล้วนะครับก็ได้ buff คิตตันมาก็คือผมกะว่าได้ buff ไหนก็คือเล่น stream buff นั้นเนาะก็คืออัดคลิป buff นั้นนะครับก็สำหรับยูระนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอีโวกันหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะเพราะว่า เหมือนกับคือที่ผมเห็นก็คือยูระแล้วมันก็เป็นอะไรสักอย่างไข่ใช่ป่ะยูระวงเล็บไข่อ่ะที่ประกาศอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่อัปเกมก่อนจะได้รู้ว่าต้องปั้น stack ยังไงนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ปั้น stack สุดขนาดนั้นนะเพราะว่านี่ไงเดี๋ยวของอีโวกูมีไหมเนี่ย มีโอเคครับมีตั้ง8อันได้มาจากไหนก็ยังไม่รู้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวสุ่ม stack กันก่อนนะไป อุ้ยรู้สึกไหมครับว่ามันแอบเปลี่ยน UI ใหม่หรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆใช่ไหมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆว่ะ นะครับไม่เป็นไรครับช่างมันนะครับก็ตามนั้นแล้วกัน นะตัวบัค0.1 <laughs> โอเค ไป อันนี้กันดีกว่า สุ่ม stack ขอสัก ที่ประเด็นแล้วกันนะ
1 hour later.
อ่ะโอเคครับก็ผมได้ stack มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น stack O บวกทางด้านโจมตีแล้วก็ที่เหลือเป็น triple S หมดเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอดู ไอ้นี่คร่าวๆก่อนนะครับว่าจะได้รู้ว่าต้องอัพไปทางไหน อันนี้น่าจะเป็นเพราะ buff คิตตันครับก็เลยแบบอันนี้ได้นะก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม buff ให้ใหม่นะก็คือ รอบนี้ก็คือได้ buff อันไหนก็คือจะ buff อันนั้นเลยนะครับ buff ลุง ที่ไม่ใช่ buff ปีก โอเคไป let's go เพราะมันได้อุตส่าห์ได้ stack แบบ O บวกโจมตีมาแล้วว่าขอ stack ดีๆได้เปล่า เอ้ยไม่ใช่ดิ ขอแบบ buff ดีๆได้เปล่า แต่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะแอบปรับ UI ใหม่จริงนะครับทุกคนรู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเซิร์ฟรวมอ่ะโอเคครับก็ตอนนี้เรามาอยู่เซิร์ฟรวมที่ร้อยเดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม buff ต่อเลยเอ้ยกระตุกว่ะสุ่ม buff ต่อเลยแล้วกันนะฮะ โหเซิร์ฟรวมโคตรหน่วง แต่ผมบอกว่าเซิร์ฟรวมจะให้ buff 0.1 นะครับเพราะว่าการ stream ผมก็ได้ buff 0.1 ให้กับ ยูตะ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ๊ะอันนี้ spoil หรือเปล่า <laughs> โอ้ยได้ buff dupe โอเค buff dupe ก็โอเคครับเดี๋ยวถ้ามันเก่งจริงเดี๋ยวพวกเราค่อยมาสุ่ม buff ให้มันใหม่นะครับโอเค ก็ เดี๋ยวเราไปอีโวนก่อนละกันนะครับ ไป เลสเอ้ยแล้วร่างแรกมี passive ปะ อ๋อไม่มีครับทุกคนเราต้องไป อีโวก่อนปุ๊บ จุ่มอู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา มี cosmetic ไหม ปุ๊บ อู้ เขามีข้อต่อข้อต่อเหมือนเกมพวกอันนี้เลยอะ Mimic อะ
เหมือนผีญี่ปุ่นเลยอะ
เออ ก็เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
อืม
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดู stat โอ้ นี่ขนาดยังไม่เวล100นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรายัดอาหารให้มันก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรับ quest ก่อนนะฮะ โอเค แต่ผมว่า cosmetic มันสวยนะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวจะไปดู stat กันก่อนนะก็คือ stat นะครับเป็นทางด้าน O บวกเนาะแล้วก็ cooldown นะครับถึงวิ่งเนี่ยจะเป็น O ลบนะเป็นตัวที่ วิ่งไม่ได้แย่นะตัววิ่งเร็วอยู่นะครับตัวนี้ โอเคจะไปดู passive กันนะฮะ โอเค ขออนุญาตแปลฮะ <laughs> ยาวเหลือเกิน โอเคครับ ผมก็แปลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือการระเบิดแบบลูกโซ่นะครับ ทุกๆการโจมตีพื้นฐาน 5 ครั้งนะครับ ทุ่นระเบิดใน AOE ของเขาจะระเบิดเป็น 200% ของความเสียหายของเขานะครับ ก็คือสมมติว่า ไอตัวนี้นะครับ โจมตีอยู่ที่ 1 ล้านนะครับ พอแบบบวกเป็น 200% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ultimate นะครับ ก็คือ นิกิ ดานิฮิมะฮิเมะนะครับ ก็คือน่าจะเป็นบังไคของเขานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เมื่อใช้นะครับ อ่อนแอต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ พวกเขาจะรับ 10% ของบวกความเสียหายนะครับ ก็คือบวก 10% damage นั่นแหละนะครับ เป็นเวลาทุกๆ 90เป็นเวลา 90 วินาที และรักษาพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ในระยะ 10% นะครับ การฟื้นฟู หลังจากการที่ใช้ ulti แล้วจะรักษา 2% ของ HP สูงสุดทุกๆ 2 วินาที และเพิ่มการรักษาทั้งหมดที่ได้รับ 5% มันเป็นตัวแบบ support heal เลือด เชี่ย ผมมองว่า buff โดบคือดีนะครับ แต่ 0.1 ก็น่าจะดีกว่า <laughs> แล้วมัน spawn ได้มี spawn ได้แค่ตัวเดียวด้วยนะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะเอ้ย ยังนี่ว่า เราต้องมารายละเอียดมันก่อน โอเค ก็ชื่อตัวละครก็คือยูระไคนะครับ ก็คือน่าจะบังไคแล้วแหละนะครับ แล้วก็ท่านะเป็นท่าสายฟ้านะ แล้วก็ ระดับเป็นระดับ secret ครับ evo จาก mythic เนาะ แล้วก็ ability นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ท่านะครับ โอเค แล้วอันนี้คือเปลืองมาเป็น4ลงวะ อัพทั้งหมด5ขั้นนะ ability damage นะครับ อยู่ที่ 700% เนาะ แล้วก็ damage ability ตอนนี้อยู่ที่ 130,000 นะครับ นี่ถ้าเป็น 0.1 น่าจะแรงกว่านี้นะครับ แล้วก็ ability cooldown อยู่ที่ 15% เนาะ เอ้ย 15 วิ ทำไมกูชอบบอกเปอร์เซ็นต์วะ ไม่เข้าใจเลย แล้วก็ ความแม่นยำนะครับ อยู่ที่ 80% เนาะ แล้วก็ค่าคอนะครับ อยู่ที่ 2,350 นะครับ limit spawn 1 ตัวนะครับ แล้วก็ sand cooldown อยู่ที่ 30 วิ เลือดอยู่ที่ 12,000 นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 16,000 เนาะ cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ 1.6 นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 9.6 วิ่งอยู่ที่ 4.8 นะครับ แล้วก็ Extra Status นะครับ อัตราการ cri อยู่ที่ 10% ในการโอกาสติด cri เนาะ แล้วก็ Critical Damage นะครับ อยู่ที่ 100% นะครับ ค่าความรู้อยู่ที่ 25% skill resistance อยู่ที่ 0 0 0% เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครู โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ มันก็จะออกมา2ตัวเนาะ เดี๋ยวผมจะปิด ability damage อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน โอเค ไหนขอดูท่าหน่อยสิ แต่วงถือว่าเล็กมากนะ แต่เป็นวง AOE นะครับ อุ้ย เชี่ย ท่าโคตรเท่ทุกคน ไหนดูท่า อ่ะ ตีธรรมดาจะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ใช้ท่าไปแล้วนะครับ โอเค อ่ะ เราจะเริ่มทำการอัพเลยกันเลยนะครับผม อัพที่ 4,000 นะครับ อัพไปขั้นแรก อ่ะ อ้าว ตายเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราอัพไปเลยแล้วกันนะ status ปัจจุบันนะครับ HP อยู่ที่ 18,000 เนาะ damage อยู่ที่ 27,000 เอ้ย 20,700 นะครับ cooldown อยู่ที่ 1.6 ระยะอยู่ที่ 11.4 นะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ 5.4 เนาะ อัพ 4,500 นะครับ ในขั้นที่3นะครับ ตั้งแต่ปัจจุบันนะครับ เลือดจะอยู่ที่ 29,000 ตีว่า 30,000 เนาะครับเนาะ แล้วก็ damage อยู่ที่ 22,000 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 1.6 นะครับ ระยะอยู่ที่ 11.4 เนาะ แล้วก็ speed อยู่ที่ 5.4 นะครับ อัพอีก 6,400 ได้ท่าใหม่มาเป็น Perfect Cell เหรอ ไม่ ทำไม Perfect Cell วะไอ้ <laughs> อัพเลยแล้วกันนะครับผม ไป 6,500 จุ่ม โอเค ขอดูท่าหน่อยครับ ไหนดูซิ อุ้ย แต่วงใหญ่ขึ้นเยอะนะ ทำไปเล่นเท่าเลนเลย 1เลนเลย ขอดูท่าหน่อยครับ ฮะ นะ ท่ามีแค่นั้นเหรอครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูท่าต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะ ผมจะไปกันเร็วๆนะ เพราะว่าผม stream วันนี้ <laughs> stream มา2ชั่วโมงครึ่งนะฮะ มันอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ว่าผมพูดทั้ง stream เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราอัพกันต่อเลยแล้วกันครับ โอเค อัพที่ 7,000 นะครับ จะมีท่าใหม่มา โอนิสตีลเอเวอร์เชียนนะ อัพไป เลื่อนนะครับ stat ปัจจุบันนะครับ เลื่อนนะครับ อยู่ที่ 60,000 เนาะ 60,500 นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 25,000 นะครับ แล้วก็ cooldown นะครับ อยู่ที่ 2.4 นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 24 นะ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ 6 นะครับ อัพที่ 7,500 นะครับ โอเค status ปัจจุบันนะครับ คือขั้นสุดแล้วนะ ก็คือเลื่อนนะครับ อยู่ที่ 63,000 นะครับ 790 damage อยู่ที่ 23,000 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 2.6 เนาะ ระยะอยู่ที่ 30 นะครับ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ 6.6 โอเค เรียกตัวมาก่อนเดี๋ยวบ้านแตก เฮ้ย มี skill กดทุกคน อุ้ย เชี่ย ท่าเท่มากทุกคน ท่าเท่มาก ท่าเท่ เท่ แต่โมเดลแอบแข็งไว้หน่อยนะครับทุกคน เสียดายอยู่ แต่ว่ามันสวยนะโมเดลอะ โมเดลแบบ ผู้หญิงข้างหลังอะสวยนะครับ แต่ว่า <laughs> มันแข็งแบบแข็งโป๊กเลยทุกคน ดูดิ ขอดูท่าอีกรอบได้ปะ โอเค ขอดูท่าอีกรอบนะครับ จึ๊บ ท่าขอดูท่าหน่อย แต่วงกว้างมากนะครับผมมองว่าโอ้ยสวย วงสวยมาก เฮ้ยนี่ไงโอ้โหเป็นไงกูเห็นไม่ชัดนี่ดีที่เอาบับดูมาเห็นชัดเลยนะฮะโอเคมี skill กดขออนุญาตกด skill เลยแล้วกันนะฮะมา ฮะ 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 คือยังไงครับ แป๊บนึงนะ คือมันฮิวให้เหรอหรืออะไร แต่ผมว่าน่าจะฮิวให้นะเพราะว่าเลือดตัวนี้มันเต็มนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกมาใครมาทำไมอ่ะ เฮ้ยอ๋อมันฮิวทุกคนเห็นการฮิวมัน เป็นการฮิวที่บ้ามากทุกคนดูดิ4 วิลดไป400อย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่คือ damage ที่พวกนายทำกับฉันได้4 คนสินะ ดูทุกคนดูอุ้ยอยู่เรื่อยๆเช็คคือถาวรปะ ถ้าถาวรคือโกงมากนะทุกคน ดูดิ buff 0.1คือเหมาะเลยอ่ะ เชี่ยทุกคนดูดิ เชี่ยเต็มแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ย นี่มาอะไรครับเนี่ย หรือว่านี่จะเป็น อดีต beta test ดูเต็มโอ้โห ไม่ได้ละตัวนี้ผมต้องให้ buff 0.1กับมันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปให้ ให้ปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ล็อบบี้เลยแล้วกันนะทุกคนกรูโอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมองว่าตัวนี้เป็นตัว support ตัวใหม่ที่ดีนะครับ มันไม่เชิง support มันเป็นตัว damage นี่แหละแต่ว่า คือมันเป็นตัวยืนที่แบบรีเลือดเองได้ครับ ก็ถ้ามีก็ทุกคนก็ไปหากันได้นะเพราะว่ามันทำ quest ไอเซนระหว่างทางด้วยมันก็ได้ใช้ด้วยครับผมมองว่า ไม่อยากจะพูดนะ แต่ว่า แม่งเก่งกว่ากระต่ายว่ะแต่กระต่ายมา stun ได้ไง มันก็มีดีแค่นั้นแหละนะครับกระต่ายอะแต่ว่าอันนี้คือ ฮิวได้ยืนด้วยตัวเองได้อะแค่นั้นแหละครับทุกคน เก่งตัวนี้เก่งเก่งเลยอะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ตัดจบไปนี้แล้วกันนะครับคลิปต่อไปคลิปตัวอะไรหรือเกมอะไรหรือว่า map อะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ใครพลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบุย จุกรู เดี๋ยว buff 0.1 ที่ไม่มีคูณ2เว้ย หา buff 0.1 ให้กับเขาครับ ไม่ได้ครับตัวนี้คือมันต้อง 0.1 เท่านั้น แต่มันได้ buff คิตตันไงประเด็นอะแต่เราไม่หวั่นครับเพราะว่า800 reroll มันต้องออกให้เราล้า มาบ๊อบลุงมา ต้องมาละ มาเหอะ <laughs> พี่ บ๊อบคิตตันมาทำไม ไม่เอา คิตตันอีกแล้ว ไม่เอา บ๊อบปี้ไม่เอา ถ้าเหลือ700แล้วยังไม่ได้บัฟ 0.1 ผมจะไปที่เซิร์ฟ V นะ แล้วเราจะต้องไปที่เซิร์ฟ V ของเนโกะด้วยนะ ปึ๊บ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 โอเคกิโลต้องออกแล้วหรือเปล่า ล่าสุดเสียงกูแหบอีกแล้ว ว้าว ออกครับผม ออกปั๊บปีกอะ <laughs> แต่เราไม่หวั่นครับ จะซุ่มไปต่อครับทุกคน เฮ้ย 100 ยูโร อ่ะ ผมให้อีก50สำหรับ เซิร์ฟนี้ มันต้องมา ไม่มากูเปลี่ยนเซิร์ฟแค่นั้นแหละ ในเมื่อเซิร์ฟวีเนโกะมันไม่ตอบโจทย์เราก็มาเซิร์ฟวีตัวเองครับผม เหลือให้กูไปสุ่มให้ตัวอื่นบ้างเถอะพี่ เฮ้ย อ๋อ คูณ2มันไม่มีแล้ว ก็ว่าทำไมสุ่มยากจัง ไอ้ยา ว่าคลิกผิดคลิกไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้า และออกไง แค่นั้นแหละ <laughs> ตัวดีๆที่ทุกคนต้องหา 0.1 นะครับทุกคน เชื่อผม เชื่อผม เฮ้ย